เครื่องนำไปสู่ภพ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ตรัสอยู่ว่า เครื่องนำไปสู่ภพ เครื่องนำไปสู่ภพ ดังนี้ ก็เครื่องนำไปสู่ภพเป็นอย่างไร พระเจ้าข้า และความดับไม่เหลือของเครื่องนำไปสู่ภพนั้นเป็นอย่างไรเล่า พระเจ้าข้า ราธะ ฉันทะ ความพอใจก็ดี ราคะ ความกำหนัดก็ดี นันทิ ความเพลินก็ดี ตัณหา ความอยากก็ดี อุปายะ กิเลสเป็นเหตุเข้าไปสู่ภพ และอุปาทาน ความถือมั่นด้วยอำนาจกิเลส อันเป็นเครื่องตั้งทับ เครื่องเข้าไปอาศัย และเครื่องนอน เนื่องแห่งจิตก็ดีใดๆ ในรูป ในเวทนา ในสัญญา ในสังขารทั้งหลาย และในวิญญาณ กิเลสเหล่านี้ นี่เราเรียกว่า เครื่องนำไปสู่ภพ ความดับไม่เหลือของเครื่องนำไปสู่ภพมีได้ เพราะความดับไม่เหลือของกิเลส มีฉันทะ ราคะ เป็นต้น เหล่านั้นเอง สัมมาปัสสังนิพพินทติ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย นันทิขยารา